สวัสดีครับ เรามาอัปเดตการเดินทางด้วยสายการบินไทยแบบ Business Class กันหน่อยนะครับ เราจะไปที่ Tokyo นะครับ สนามบิน narita นะครับ ด้วย flight TG 642 ในเวลา 23:55 นาทีนะครับ ของวันที่ 30 ตุลาคม 2023 นะครับ เรามาเช็คอินกันเลยนะครับ ตอนที่เราเช็คอินนะครับ พนักงานก็จะทำการแพ็คกระเป๋าให้เราเป็นอย่างดีผ่าน Fast Track นะครับ แล้วก็สามารถลงมาที่เราได้เลยนะครับ เป็นช่องทางพิเศษนะครับ ซึ่งจะไม่มีลูกค้าเยอะนะครับ ตรงนี้ทำให้เราเดินทางได้สะดวกนะครับ ในเราก็จะมีอาหารให้กินเยอะแยะเลยนะครับ ระหว่างรอขึ้นเครื่อง ก็สามารถที่จะทานไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของเครื่องดื่มนะครับ มีน้ำอัดลม แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆ รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะครับ แล้วก็พอเรามาที่ gate นะครับ แล้วก็ let's go ไปกันเลยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยพร้อมสุดๆเลยครับ อยากเที่ยวมากๆ อันนี้นะครับเราก็มาหาที่นั่งกันเลย ซึ่งพอเราได้ที่นั่งแล้วเราก็มาจัดเตรียมตัวนะครับ เอาสัมภาระที่ไม่จำเป็นขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ เราจะมาพิสูจน์กันว่าในการบินไทยเนี่ย ที่เขามีดราม่าอะไรบ้างเนี่ยว่าบริการไม่ดีบ้างอะไรบ้างวันนี้เป็นยังไงนะครับ ผมว่าเขาบริการได้ดีนะครับ มีเครื่องดื่มให้เลือกมากมายนะครับ ซึ่งเราเลือกน้ำส้มมา แล้วก็มีผ้าร้อนให้เรามาเช็ดมือด้วยนะครับ
มาดูในถุง Amenity Kit ของเขาบ้างนะครับทุกคน ลายสวยงามนะครับ อันนี้เป็นถุงเท้านะครับ ก็จะเอาไว้ใส่เผื่อเราหนาวนะครับ แล้วก็จะมีนี่เลย hand cream hand cream นี่ก็ดีนะครับทำให้มือเราไม่แห้งนะครับ แล้วก็ยาสีฟันนะครับ แล้วก็ผ้าปิดตานะครับ ปิดตาได้จะได้มืดๆเนาะ แล้วก็มีเรื่องของ earplug ด้วยนะครับ จะได้กันเสียงรบกวนจากคนอื่น แล้วก็มีนี่เลยแปรงสีฟันเนาะ อันนี้ที่ใส่รองเท้านะครับ คือแบบก็มีครบนะครับ อันนี้เป็น oil นะครับ ค่อนข้างมีครบถ้วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิปมันนะครับ คือผมได้ใช้ประโยชน์จากลิปมันจริงๆนะครับ
พอหลังจากขึ้นเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมีชุดอาหารว่างนะครับ ผมเนี่ยเลือกเป็นชุดของสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เป็นแบบทานง่ายๆนะครับ เลือกเครื่องดื่มเป็นตัวน้ำแอปเปิลกับชาร้อนนะครับ แล้วก็ตัวของเบาะนะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ มีการกดไฟหรือว่าจะปรับเบาะให้เอนนอนได้นะครับ จะมีช่องชาร์จ power มือถือหรือ power bank นะครับ 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่ท่านใดจะสะดวกเลยนะครับ
แล้วก็ตัวที่วางเท้าเนี่ยวางได้แบบสบายๆนะครับ ของผมลองดูแล้วเนี่ย ผมเป็นคนตัวที่ไม่สูงมากนะครับ แต่ว่าภายในเท่าที่มองเนี่ยมีความลึกอยู่นะครับ นอนสบายเลยทีเดียว แล้วก็กว้างกว้างระดับหนึ่งนะครับ ไม่อึดอัดมากเกินไปนะครับ นี่อันนี้เป็นพื้นที่โดยรวม นี่ครับผมหลับไปแล้ว1คนนะครับ ก็พอบินขึ้นมาแล้วก็เป็นไฟล์กลางคืนนะครับ หลับง่ายเลย อันนี้แบบนอนตรงดิกเลยนะครับ เป็นที่นอนที่ค่อนข้างจะสบาย อันนี้เป็นอาหารแบบไทยครับผม ก็จะมีเรื่องของผลไม้โยเกิร์ตต่างๆ นี่พนักงานบริการดีมาก ไฟนี่ผมบอกเลยไม่มีดราม่าเลยครับ คือชอบเลยครับ อันนี้เป็นชุดเบนโตะนะครับผม ชุดเบนโตะเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเหมือนกันเนาะ ก็ผมยังไงผมก็ต้องขอบคุณการบินไทยมากๆเลยนะครับสำหรับการบริการที่ดีแล้วนะครับ ไกล ที่เคยบอกว่ามันดราม่าไปนะครับ ก็ตอนนี้เขาปรับปรุงแล้วจริงๆนะครับ ลองมาใช้บริการกันได้นะครับ ดีจริงๆนะครับ ประสบการณ์ของเรา วันนี้พอใจครับผม